ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันและอุตสาหกรรม แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนั่นก็คือ ภัยเงียบที่แฝงตัวมากับไฟฟ้าสถิตย์ ศัตรูตัวร้ายของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด การปล่อยประจุไฟฟ้าสถิตย์เพียงเล็กน้อย อาจจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่ออุปกรณ์ที่มีความละเอียดอ่อนได้ สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำถุงพลาสติกชนิด แอล ดี พี อี และป้องกันไฟฟ้าสถิตย์ค่ะ
ซึ่งเป็นถุงที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมสำหรับป้องกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ถุงพลาสติกป้องกันไฟฟ้าสถิตย์นะคะ ไม่ใช่เพียงบรรจุภัณฑ์ธรรมดาค่ะ เพราะนวัตกรรมนี้นะคะ ไม่เพียงช่วยป้องกันอุปกรณ์ระหว่างขนส่งและการจัดเก็บเท่านั้นค่ะ แต่ยังช่วยลดต้นทุนความเสียหาย และเพิ่มความเชื่อมั่นในการจัดส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่มีมูลค่าสูงด้วยค่ะ ข้อดีในด้านการใช้งานนะคะ มีน้ำหนักเบาสะดวกในการขนส่งค่ะ และยังสามารถมองเห็นสินค้าภายในถุงได้ เพราะว่าของทางเราเป็นสินค้าแบบโปร่งแสงนะคะ ใช้งานง่ายไม่ต้องการอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมค่ะ และในส่วนของด้านต้นทุนนะคะ ราคาคุ้มค่าค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับการป้องกันความเสียหาย สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ค่ะ และยังสามารถใช้ซ้ำได้ด้วยนะคะ เครื่องมือที่เราใช้เกี่ยวกับการวัดค่าไฟฟ้าสถิตย์นะคะ ของทางเราจะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Surface ค่ะ หรือตัวเครื่องวัดค่าความต้านทานที่ผิวค่ะ ซึ่งค่าความต้านทานผิวนะคะ จะไม่เกิน สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด โอห์มต่อพื้นที่ค่ะ
ซึ่งทางเรานะคะก็จะวัดพลาสติกในหลาย ๆ จุดนะคะ เพื่อมาหาค่าเฉลี่ยในแต่ละพื้นที่ค่ะ
เพื่อสร้างความมั่นใจนะคะว่าทางเรามีสารป้องกันไฟฟ้าสถิตย์ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจถุงพลาสติก แอล ดี พี อี และป้องกันไฟฟ้าสถิตย์สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ